Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
ฟากนู้นน่าจะเป็นสถานีรถไฟเชียงรากน้อยนะครับ จะมีทางแยกมานะครับ แล้วก็จะมี การเริ่มสร้าง เสาอะไรบางอย่างนะครับ ตรงบริเวณนี้น่าจะเป็นศูนย์ซ่อมบำรุง รถไฟความเร็วสูงเชียงรากน้อยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ มีการสร้าง ตอหม้อนะครับโผล่เข้ามานะครับ ในย่านเชียงทุ่งเชียงรากน้อยนะครับ ห่างจาก เส้นทางรถไฟสายหลักนะครับ ทางด้านขวามือนะฮะ พอดีว่าหลงเข้ามานะครับ ตอนนี้มาดูความคืบหน้านะครับของการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับในย่านบริเวณ สถานีรถไฟเชียงรากน้อยนะครับโซนนี้จะเป็นการก่อสร้างนะครับ ก็สังเกตว่ารถไฟจะวิ่งช้ากว่าปกติเล็กน้อยนะครับ ส่วนความคืบหน้าในย่านนี้ก็ ไม่ได้เห็นความคืบหน้าอะไรมากมายนักนะครับ เสาเหล่านี้นะครับก็เห็นสร้างมาแล้วเป็นเวลาหลายเดือนนะครับ แล้วก็ไม่ได้เห็นความคืบหน้าแบบชัดเจนนะครับ แต่ที่เห็นชัดๆก็คือทางด้านขวามือนะครับ ไม่มั่นใจว่าเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงหรือเปล่านะครับจะมีทางแยกไปนะครับ นี่คือเสาหินนะครับ ถ้าเทียบกับเส้นแถวแถวสระบุรีหรือว่าแถวแถว สูงเนินสีคิ้วอะไรพวกนั้นรู้สึกว่า จะสร้างไปเร็วกว่ากันเยอะเลยนะฮะ ออกมาทางขวามือนะครับเมื่อกี้ที่เราผ่านมานะครับ มีเสาหินนะครับ ตอหม้อนะครับอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ซึ่งออกมา นอกเส้นทางหลักนะครับก็อนุมานว่าอาจจะเป็น ทางเข้าศูนย์ซ่อมบำรุงหรืออะไรสักอย่างนะครับตัวนี้ ทางหลักก็อยู่ตามเรียนรางทางแนวรางรถไฟนะครับ ทางแนวรางรถไฟ นี่คือเส้นทางหลักไปโคราชนะครับเส้นทางรถไฟความเร็วสูงไปโคราชนะครับ ก็จะอยู่ลายเดียวกับรางรถไฟนะครับแต่ว่าจะอยู่เหนือรางรถไฟนะครับ จะวิ่งเหนือจากระดับพื้นดินนะครับ แต่บางช่วงอาจจะสูงบ้างต่ำบ้างนะครับก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่อารมณ์นะฮะ ซ้ายมือก็จะเป็นโครงการรถไฟก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับ สำหรับความคืบหน้าวันที่หกมกราคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ก็คาดว่าอีกประมาณสักสิบปีประเทศไทยน่าจะได้ใช้รถไฟความเร็วสูงนะครับ หวังว่านะครับ ต้องรอคุณธนาธรหรือคุณ พิธาเป็นนายกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับถึงจะได้สร้างถึงจะได้สร้างเสร็จนะครับ ระหว่างนี้เราก็ใช้รถไฟความเร็วปานกลางกันไปก่อนนะครับ ก็เท่าที่ดูมาเมื่อกี้นะครับจากทางเส้น ทางด้านขวามือนะครับก็ไม่เห็นการก่อสร้างอะไรที่ชัดเจนนะครับ ก็จะเห็นแค่เสาประมาณ ห้าหก ต้นนะครับที่แยกจากเส้นทางหลักมานะครับ ข้างในก็โล่งๆนะครับไม่มีอะไรคืบหน้านะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าทำทางเข้าดีๆนะครับอาจจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะครับแบบถ่าย portrait อะไรเงี้ยถ่ายแบบ เอ่อเป็นจุดเช็คอินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอาจจะทำได้นะครับ แต่ทางเข้าต้องทำให้ดีนิดนึงนะครับเพราะเข้าค่อนข้างยากมากๆเลยนะฮะ ฝุ่น พี เอ็ม หนักมากนะครับ มองไม่เห็นเส้นทางเลยนะฮะ ไม่ใช่หมอกครับ นี่ไม่ใช่หมอกนะ ฝุ่นแน่นอน